สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมนะคะ ในโซนพัฒนาการกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าลุมพินีวิลล์พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนพัฒนาการค่ะ แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย อยู่ใกล้กับทั้ง Airport Rail Link ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนพิเศษฉลองรัชอีกด้วยนะคะ รอบๆ โครงการก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้าอย่าง Tesco Lotus Top แล้วก็เดอะไนน์พระราม 9 อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ ทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็โรงพยาบาลวิภาราม อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เข้าออกโครงการแล้วก็เข้าออกอาคารด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ ภายในโครงการมีทั้งล็อบบี้แล้วก็มีทั้ง email box นะคะให้กับลูกบ้าน มีฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็มีสวนหย่อม แล้วก็มีสนามออกกำลังกายแบบอเนกประสงค์นะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมด้านในของตัวห้องกันดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้เลขที่ 14/180 ค่ะ อยู่ที่ชั้น 8 ของอาคาร D1 เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 22.69 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่น เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยนะคะ มุมหนึ่งเราจะมีชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกมุมหนึ่งท่านก็สามารถวางเป็นโซฟาหรือว่าจะเป็นโซฟารูปตัว L ก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นเดินลึกเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนค่ะ ซึ่งจะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ ภายในห้องนอนสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ค่ะ แล้วก็ภายในห้องนอนยังมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ที่ห้องนี้จะมีหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ แล้วก็สามารถเปิดเพื่อดูวิวสวยๆจากชั้น 8 ได้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นเดินลึกเข้ามาเราก็จะพบกับห้องครัวค่ะ ที่ห้องครัวจะมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจานค่ะ พื้นที่ที่สามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ แล้วก็ตู้สำหรับจัดเก็บจานชามค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถวางตู้เย็นได้ อีกมุมหนึ่งสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 2 ที่นั่งได้ค่ะถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ ที่มีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่ระเบียงสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างแล้วก็ตากผ้าได้ด้วยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีวิลล์ พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลวิภาราม จากนั้นขับตรงไปบนถนนพัฒนาการ 3.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูสถานที่จริง สามารถติดต่อสอบถาม แล้วก็ขอข้อมูลจากทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ